สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรถที่ ร้อนแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับ นั่นคือเจ้า Honda Lead นะครับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับ ทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ที่เป็นสี่วาล์วนะครับ ก็คือตัวใหม่มันก็คือตัวท็อปไปแหละ มันเปลี่ยนสีแล้วก็ เปลี่ยนเครื่องให้เป็นสี่วาล์วนะครับ โดยส่วนตัวผมขับ แทบทุกคันนะครับ แล้วก็ใช้งานปกติก็คือ อ่าที่จะมาเปรียบเทียบวันนี้กับเจ้า Grand Filano นะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกที่เห็นชัดเจนนะครับ ระหว่างสองตัวนี้ระหว่าง Lead กับ Grand นะ คือ Grand อ่ะมีสีให้เลือกเยอะกว่านะครับ คือสีมันสวยงามกว่า Honda Lead ที่ออกมานะครับ เจ้า Lead ที่ออกมามันเป็นสีพื้นๆนะครับ แต่ Grand อ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามีหลายสีนะครับ น่าจะแบบว่าถูกใจคุณผู้หญิงนะครับ อย่างผมอะผมก็ชอบมากเลยนะสีน้ำเงินสีเนี่ยกับสีอีกอย่างที่เป็นสีออกชมพูส้มๆอ่ะนะครับ ก็บ้านผมก็เนี่ย เนี่ยมอไซค์ก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนเจ้า Grand Filano ที่ใช้อยู่อ่ะ เอ่อมันไปประสบอุบัติเหตุมานะครับ ก็ ก็เลยถอย Honda Lead มานั่นแหละนะครับ ก็เลยทีนี้ก็เลยจะมาเล่า ถึงประสบการณ์การใช้งานนะครับของ ทั้งสองตัวนะครับ ทั้งเจ้าตัว Grand Filano คันนี้นะครับ ที่ใช้มาสามปีนะครับ แล้วก็ Honda Lead ที่ใช้มาได้ประมาณ หก เดือนนะครับ อย่างตัวเนี้ยก่อนที่มันจะประสบอุบัติเหตุอ่ะผมก็ไปเปลี่ยนโช้คหลังมานะ ก็คือ เปลี่ยนได้ไม่กี่วันเอง แล้วก็ไป ชนมานะครับ นี่ยังโช้คยังใหม่กริบอยู่เลยนะ ก็รอซ่อมนะครับคันนี้ยังไม่ได้ซ่อมอะไรช่วงหน้าน่าจะไปหมดเลยแหละ เพราะว่า ไปชนแรงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การใช้งานของทั้งสองรุ่นนะ ผมขอเป็น Honda Lead ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อใครที่ว่าตัดสินใจกำลังจะซื้อแล้วลังเลว่าระหว่างสองรุ่นนี้นะ ไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนดีนะครับ เผื่อฟังประสบการณ์การใช้งานจากผมแล้วจะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ ซื้อไม่ซื้อเรื่องของเพื่อนๆนะครับ เรื่องของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แค่ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ก็ โดยรวมนะครับ เอาเป็น Honda Lead ก่อนนะ Lead อ่ะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์กับคนที่ ต้องการความคล่องแคล่วนะครับ ส่วน Filano ถามว่ามันคล่องแคล่วไหมมันก็คล่องแคล่วนะ แต่ว่าปัญหามันก็มีมีทั้งทั้ง Lead ทั้ง Filano แหละ อย่างปัญหา Filano ที่ผมเจอเนี่ยนะ ก็คือไอตัว ฝาเติมน้ำมันมันอะ มันไม่ลงล็อก เวลาบิดกุญแจไปแล้วมันเปิดยากก็ต้องไปรื้อทำกันรื้อข้างหน้านะครับ ช่วงใช้ได้ประมาณปีกว่าๆสองปีนะครับ มันไม่ลงล็อก แล้วก็ Grand Filano ค่อนข้างสูงนะ เบาะมันเดิมๆนะสำหรับเดิมๆนะ มันสูงนะครับ เรื่องการ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผมว่าลีดจะ ดูประหยัดกว่านิดนึงไม่มากนะครับนิดนึง ใช้งานในเมืองนะใช้งานในเมือง ไม่ได้วิ่งทางไกลไม่ได้อะไรนะอันเนี้ย คือน้ำมันไม่ต่างกันมากนะครับใน ในจำนวนที่อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงความสวยงามผมยังมองว่า Grand Filano สวยสวยกว่านะ อาจจะเหมาะกับผู้หญิงนะครับ สาวๆคุณสาวๆขี่รถแบบ สีหวานๆนะมันมีสีให้เลือกเยอะใช่ไหมเออ เรื่องความแรงอ่ะลีดมันก็กินขาดอยู่แล้วเพราะว่า ซีซีมันสูงกว่านะครับมันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ แต่ ตัวใหม่ที่ออกมานะครับ ของ Grand Filano ก็โอเคนะตัวที่เป็นไฮบริดแล้วก็ระบบระบบอะไรของยามาฮ่าเขาก็มันก็ดีอ่ะ ก็คือผมอยากจะบอกว่าเอาง่ายๆเลยถ้าเป็นสาวๆหรือคุณผู้หญิงนะครับหรือจะถอยให้แฟนขี่ เขาเรียกว่าเป็นรถใช้ประจำวันขี่ไปกลับทำงาน ใกล้ๆไม่ใช่ทางไกลก็ แกนก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ส่วนลีดเนี่ยเหมาะกับใครผมมองว่าเหมาะกับ งานไรเดอร์งานที่ต้องเก็บของทุกของขนของ มันเหมาะนะครับด้วยฟังก์ชันของมันตัวรถใต้เบาะเก็บของได้เยอะนะครับ อ่า ไอ การตกหลัง มีรูมีอะไรมาให้ติดแหลกติดอะไรได้ตรงรุ่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ส่วนที่ต่างกันอีกอย่างก็คือหม้อน้ำนะครับลีดมันจะมีหม้อน้ำให้ดูแลบางที คุณผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับดูแลไม่เป็นอ่ะมันก็ไปแกนดีกว่านะครับ แต่ว่า ถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่ซีเรียสอะไรสกูปปี้หรือฟีโน่นะครับ ที่เป็นสีใหม่ๆอ่ะก็เหมาะ เหมาะนะครับเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์เพราะว่าราคามันถูกกว่าเจ้าสองตัวนี้นะครับ โดยส่วนรวม โดยรวมนะผมว่า ลีด ลีดเหมาะกับสายแต่ง สายที่จะเอามา modify มาแต่งนู่นแต่งนี่ อ่ามีอ่าสายไรเดอร์นะครับ ขับวินนะครับเหมาะนะครับมัน มันตอบโจทย์นะครับด้วยความกระทัดรัดแล้วก็ความเร็วแรงของมัน ฟังก์ชันมันใช้งานหลากหลายส่วน Grand Filano เน้นแบบขี่น่ารักน่ารักขี่สวยๆเท่ๆนะครับเอามาแต่งเอามานั่นนู่นนี่เพราะว่าทรงมันจะคล้ายๆกับเวสป้านะครับถ้ามาแต่งดีๆมันก็มองไกลๆก็เหมือนเวสป้าเลยนะ เวสป้าที่สวยๆนะครับแล้วก็อีกอย่างแกนสีมันเยอะกว่านะครับ ส่วนลีดอะผมไม่รู้ว่า gen หน้าก็คือปี สองพันยี่สิบสามอะผมว่าน่าจะมีสีใหม่ที่เป็นสีที่สดใสกว่าสีพื้นๆของแบบปัจจุบันเนี่ยออกมานะครับ ก็ถ้าใครไม่รีบก็ลองดูรอ รอดูปีหน้าว่ามันจะออกสีใหม่ไหมนะครับ แต่ว่าผมว่าปีหน้ามีแน่นอนสีใหม่เพราะตามสไตล์ Honda เขาเขาไม่เปลี่ยนอะไรเขาเปลี่ยนแค่สีนะครับ ก็ วันนี้ผมกับเจ้ามอไซค์ทั้งหลายแหล่ของผมพวกนี้นะครับ ก็ ต้องลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีปัญหาหรือมีคำถามอะไรเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ เกี่ยวกับรถมอไซค์นะครับ ถ้าผมถ้ามันแจ้งเตือน เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคำถามนะครับ โอเคครับ ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในช่องยังมีคลิปเกี่ยวกับการดูแลรักษารถอีกเยอะนะครับ ลองไปย้อนดูได้นะครับ ฝากกดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวยังไงขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมนะครับ เม้นใต้ คลิปได้เลยนะครับผม ผมจะ ตอบทุกคลิปนะครับ ทุกเม้นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ